สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นหนังสือเสียง ญาณวิเศษจากอดีตชาติเล่ม 3 ผลงานของอรสานนท์สำหรับวันนี้เสนอตอน มะเร็งสมอง เมื่อวันพฤหัสที่ 23 พฤศจิกายน 2532 มีนายแพทย์ผู้หนึ่งโทรศัพท์มา ขอพาลูกสาวมารักษา เพราะทางการแพทย์รักษาไม่หาย เด็กสาวผู้นี้อายุราวๆ 17-18 ปี เวลานั่งอยู่ตรงหน้าจะพูดงุ้งงิงงุ้งงิงอยู่คนเดียว แล้วอยู่ๆก็จะมีอาการเริ่มจะชัก ฉันได้รีบเสกน้ำมนต์ให้ดื่ม ก็หาย แล้วได้เอาน้ำมนต์มารดหัวรดตัวให้ด้วย แปลกมากจริงๆ ธรรมดาเธอจะเป็นคนที่พูดอะไรไม่รู้เรื่อง ไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น เธอจะอยู่ในโลกของเธอเท่านั้น แต่วันนี้พอรดน้ำมนต์และเป่าหัวให้ เมื่อคนที่พามาและคุณพ่อเธอบอกให้ทราบ ก็รู้เรื่อง แล้วก็กราบอย่างดี มีหนำซ้ำยังพูดว่าขอบคุณค่ะ ตามที่คุณพ่อเธอสั่งได้อย่างชัดเจนอีกด้วย ฉันเห็นแล้วรู้สึกสงสารเหลือเกิน ไม่รู้ว่าเกิดวิปริตอะไรในสมอง หรือถูกลมเพลมพัดอะไรมา คุณพ่อเธอบอกว่าได้เช็คสมองแล้วก็ไม่ปรากฏอาการผิดปกติใดๆ แต่ทำไมสมองถึงสั่งงานออกมาแบบคนฟั่นเฟือน แล้วยังมีอาการชักแทรกมาเป็นครั้งคราวด้วย แบบนี้น่ากลัวมีก้อนเนื้องอกในสมองมากกว่าอย่างอื่น แต่ก้อนเนื้อนี้คงเล็กมาก และเกิดขึ้นในจุดที่คอมพิวเตอร์หาไม่พบก็อาจเป็นได้ คือถ้าฟั่นเฟือนธรรมดาก็ไปอีกอย่าง แต่นี่มีอาการชักด้วย จึงสันนิษฐานได้ 80% ว่าต้องมีสิ่งแปลกปลอมไปทับส่วนสำคัญในสมองมากกว่าอย่างอื่น แต่ก็อีกนั่นแหละ คือพอเสกน้ำมนต์ให้ดื่มและรดน้ำมนต์แล้ว ทำไมเธอถึงรู้สึกตัวเป็นปกติ เรื่องนี้ก็น่าคิดอยู่เหมือนกัน อย่างไรก็ตาม คุณพ่อของเธอก็คงพามาอีก เพื่อมาดูว่าอาการมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง คราวนี้ก็จะวินิจฉัยได้ว่าเป็นเพราะอะไร ส่วนรายนี้อาการหนักมากเป็นมะเร็งที่สมอง พอเห็นใบขอการรักษาก็หมดกำลังใจเสียแล้ว มะเร็งขึ้นสมองนี่มันอันตรายสูงสุดของโรคเสียแล้ว ครั้นจะบอกญาติไปตรงๆก็สงสาร เดี๋ยวจะทำให้ใจเสียเพราะดูเธอกังวลมาก พูดไปร้องไห้ไป ก็เลยไม่กล้าจะซ้ำเติม แล้วก็ไม่ทันได้ถามเจ้าแม่ด้วย จึงตัดสินใจเสกน้ำมนต์ไปไว้ให้วางบนหน้าผาก ท่องคาถาและดื่มตามที่เคยสั่งให้คนที่เป็นเกี่ยวกับสมองพึงปฏิบัติ ได้ให้น้ำมนต์ไป4ถุงในวันแรก ราวๆ4 วันพอถึงวันนัดต่อมาเธอก็มารับน้ำมนต์อีกคราวนี้ดูหน้าตาดีขึ้นและเมื่อถามถึงอาการก็เล่าว่าแต่เดิมเป็นมะเร็งขึ้นสมองก็ทำให้เป็นอัมพาตมือยกไม่ขึ้นพูดไม่ได้เดินไม่ได้แต่เมื่อได้น้ำมนต์ไปใช้รู้สึกคนไข้มีอาการเปลี่ยนไปในทางที่ดีคือรู้สึกสมองเริ่มสั่งงานแล้วพูดอะไรด้วยก็ฟังและพยายามพูดตอบ เล่าเสร็จก็ขอรับน้ำมนต์ไปอีก ครั้งที่3นี้เธอเล่าให้ฟังทำให้พิศวงเป็นที่สุด อะไรกันมือยกได้แล้วและพูดได้แล้วแม้ยังพูดไม่ค่อยชัดก็ฟังรู้เรื่องขาก็ยกได้เคลื่อนไหวได้เองแล้วด้วย พอครั้งที่4เธอเข้ามาก็มากราบที่เท้าบนหลังเท้าทีเดียวกราบถึง3ทีหน้าตาสดใสเล่าอย่างอัดอั้นที่ต้องนั่งรอเพราะอยากจะเล่าจนถึงคิวจึงมีโอกาสเธอเล่าว่าเดี๋ยวนี้คนไข้เดินเองได้แล้วพูดก็ได้ดีมีหนำซ้ำยังยกของได้เองด้วยกำลังจะกลับบ้านและจะดื่มน้ำมนต์ต่อไปเรื่อยๆเพราะที่หายนี่ก็เพราะอานุภาพของน้ำมนต์ที่แท้จริงมิใช่อื่นไกลกราบแล้วก็กราบอีกอยู่นั่น โรคนี่ก็แปลกจริงๆที่คิดว่าหายแล้วกลับไม่หายหรือไม่ก็หายช้ามากแต่ที่คิดว่าตายแน่กลับหายได้อย่างรวดเร็วจนคนรักษางงงันไปเลยไม่รู้ว่าเป็นไปได้อย่างไร มีเรื่องน่ายินดีที่คนไข้อาการหนักขนาดหมอบอกว่าให้ญาติทำใจได้แล้วแต่กลับหายเดินออกจากโรงพยาบาลเองกลับมาพักฟื้นอยู่บ้านได้แล้วคนไข้รายนี้ลืมไปแล้วว่าเป็นผู้หญิงหรือชายแต่ถ้าจำไม่ผิดคิดว่าเป็นผู้ชายมากกว่าเป็นมะเร็งในสมองที่ปอดที่ตับฟังดูแล้วน่ากลัวและแน่ใจได้เลยว่าไม่มีทางรอด ถ้าลงไปถึงสมองได้แล้วต่อไปก็คงไปที่กระดูกถึงกระดูกเมื่อไหร่ก็จะยิ่งปวดทรมานเป็นที่สุด ผู้ที่มารับน้ำมนต์ไปทุกครั้งเป็นลูกสาวของคนไข้แล้วก็ไม่ได้เคยถามจนเมื่อวันหนึ่งถามไถ่กันเข้าคือได้รับฟังมาว่าจากการที่นอนเบบพูดไม่ได้กินไม่ได้ลุกไม่ได้หลังจากได้รับน้ำมนต์ไปใส่ในสายยางก่อนอาหาร1 ชั่วโมงวันละ 3-4 ครั้งอาการก็กระเตื้องขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งถอดสายยางออกกินอาหารอ่อนได้พูดได้ลุกได้และในที่สุดเดินได้และกลับบ้านได้ ทั้งนี้และทั้งนั้นมิใช่อื่นไกลคนเจ็บคนนี้ยังไม่ถึงอายุไขหนึ่งมีบารมีพอที่จะรับการโปรดของเจ้าแม่ได้หนึ่งและอธิษฐานจิตได้แน่วแน่อีกหนึ่งน้ำมนต์จึงศักดิ์สิทธิ์และดลบันดาลให้คนไข้รอดพ้นจากความตายดั่งปาฏิหาริย์เช่นนี้จบตอนที่1ต่อไปเป็นตอนที่2ตอนข่าวดี วันหนึ่งขณะที่ฉันกำลังสาละวนอยู่กับการรักษาคนไข้ที่มากันแน่นขนาด เดี๋ยวนี้ทุกนัดช่วงเช้าฉันจะมีคนไข้ที่ต้องรักษาด้วยการปฏิบัติถึง6รายกว่าจะเสร็จจากข้างในก็ตก 11 โมงกว่า พอออกมาก็มีคนไข้อัมพฤกษ์รอรดน้ำมนต์อีก2รายเล่นเอาหอบกว่าจะได้นั่ง พอนั่งปุ๊บน้องสาวก็เข้ามาหาพาคนไข้สตรีมา2คนบอกว่ามาจากโคราชจะขอลัดคิวหน่อยเพื่อจะรีบไปขึ้นรถกลับโคราชเพราะได้เบอร์ถึง 46-47 ถ้ารอถึงคิวก็คงตกรถแน่ๆ ฉันก็จำต้องยอมโดยขออนุญาตบรรดาผู้ที่นั่งรออยู่เป็นแถวเสียก่อนทุกคนก็มีน้ำใจดียอมให้ลัดคิวโดยดี คนไข้2คนนี้เป็นญาติกันคนหนึ่งเคยมาหาแล้วส่วนอีกคนเพิ่งมาเป็นครั้งแรกเธอเข้ามากราบอย่างนอบน้อมและพูดว่าเป็นบุญเหลือเกินที่ได้มาพบกับท่านแม่เพราะบารมีของท่านแม่แท้ๆดิฉันจึงได้มา ฉันก็ถามว่าเป็นอะไรเธอตอบว่าดิฉันเดินไม่ได้มานานเพราะขามันติดยังไม่ค่อยเข้าใจนักว่าติดยังไงทั้งปวดทั้งก้าวไม่ออกเดินไม่ได้พี่สาวที่มาด้วยคนนี้เป็นผู้มารับน้ำมนต์ไปให้2ครั้งไปประคบด้วยก็หายเดินได้นี่แหละค่ะเลยขอเอาเงินมาทำบุญและมากราบขอบคุณท่านแม่ด้วย เธอนำเงินมาทำบุญ300 บาทแล้วก็ขอน้ำมนต์ไปดื่มอีกจากนั้นก็ลากลับไปพร้อมกับได้เช่าเจ้าแม่กวนอิมปางรักษาไข้ไปบูชาด้วยองค์หนึ่งนี่เป็นคำบอกกล่าวจากปากคนไข้ที่หายเองแล้วพูดฉันจึงเชื่อสนิทแต่ถ้าเป็นคำบอกเล่าจากปากคนอื่นฉันจะยังไม่เชื่อเลยว่าเป็นไปได้อย่างไรทำไมถึงหายได้รวดเร็วนัก วันเสาร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2532 มีคนไข้สาวใหญ่2คนมารับพระแม่ไปบูชาขณะที่รับน้ำมนต์ก็เล่าว่า หนูอยากจะเล่าให้ท่านแม่ฟังมานานแล้วค่ะแต่ไม่มีโอกาสหนูงี้สุดที่จะเลื่อมใสศรัทธาในท่านแม่จริงๆ จำได้ไหมคะคุณแม่หนูที่เป็นมะเร็งมดลูกลำไส้กินไปถึงปอดจนทะลุออกมาที่ปากแล้วท่านแม่บอกว่าให้หนูทำใจได้แล้วเพราะถึงอย่างไรก็ไม่รอดแน่แต่ท่านแม่ก็ให้น้ำมนต์เสกไปดื่มหนูก็รับไปเรื่อยเดี๋ยวนี้คุณแม่หนูหายหมดแล้วไปเช็คเลือดก็ไม่มีมะเร็งเลยเดี๋ยวนี้กลับไปอยู่นครสวรรค์แล้วถ้าหนูไปนครสวรรค์เมื่อไหร่จะไปรับแม่มากราบท่านแม่ให้ได้แม่ร่ำร้องอยากพบท่านผู้มีพระคุณเป็นที่สุด ฟังแล้วฉันได้แต่งงมันเป็นไปได้อย่างไรคนเจ็บเป็นมะเร็งขั้นนี้แล้วจะหายได้อย่างดีก็ทรงอยู่แต่ไม่ทรมานและไม่ถึงแก่ชีวิตเท่านั้นแต่นี่หายหมดเลยเช็คเลือดแล้วก็ไม่มีเศษมะเร็งเหลืออยู่ฉันเองผู้ให้การรักษาก็ได้แต่งงแล้วก็งงจริงๆสัก 2-3 วันต่อมาฉันก็ได้รับข่าวที่ฟังแล้วมีความยินดีและปลื้มใจเป็นที่สุด จะไม่ให้ฉันรู้สึกอย่างนี้ได้อย่างไร ในเมื่อข่าวที่ฉันได้รับนั้นฉันได้ทำสำเร็จแล้วโดยการรักษาโรคมะเร็งที่ตับได้ ฉันมีคนไข้รายหนึ่งเป็นนายทหารยศร้อยเอกยังหนุ่มแน่นหน้าตาดียังไม่ได้แต่งงานเป็นลูกชายคนเดียวของบิดามารดาที่มีฐานะดีตำแหน่งหน้าที่ของบิดาก็ระดับปลัดกระทรวงแต่เจ้ากรรมเกิดเป็นโรคมะเร็งที่ตับและกินไปถึงปอดบ้างแล้วบิดามารดาเธอพามาหาฉันตอนแรกฉันตรวจดูตับที่ข้างขวาร้อนมือและคลำเจอตับที่เป็นก้อนทีเดียว เธอเป็นนายทหารลาราชการมารักษาตัวก็ต้องเข้านอนในโรงพยาบาลเธอจะออกจากโรงพยาบาลมาหาฉันเฉพาะวันนัดแจกน้ำมนต์เท่านั้นตอนแรกอาการเธอก็ดีเป็นปกติจนตัวเองรู้สึกว่ามิได้เป็นคนเจ็บหนักหนาอะไร ในโรงพยาบาลและตึกที่เธออยู่เป็นตึกเก่าอยู่ๆวันหนึ่งเธอมีอาการปวดตับและหอบขึ้นมาอย่างกระทันหันตอนนั้นเธอกลับมาพักที่บ้านภรรยาเธอโทรศัพท์มาปรึกษาฉันและพามาพบแต่เช้าของวันรุ่งขึ้น พอฉันเห็นอาการก็รู้ได้ทันทีว่าคนไข้ต้องไปออกแรงทำอะไรอย่างหนึ่งเข้าแน่ๆตอนแรกไม่ยอมบอกที่สุดจึงยอมรับว่าก่อนที่จะกลับมาพักที่บ้านได้เข้าห้องน้ำแต่เมื่อถ่ายแล้วน้ำจากโรงพยาบาลไม่ขึ้นก็เลยเอากระป๋องตักน้ำไปราดชักโครก 2-3 กระป๋อง นอกจากจะทำให้กระเทือนตับแล้วอาการที่หอบก็บอกให้ฉันรู้ได้อย่างดีว่าได้เกิดน้ำท่วมปอดขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดให้รีบนำตัวคนเจ็บเข้าโรงพยาบาลโดยด่วนฉันจับชีพจรดูเต้นเร็วและแรงมาก ตกลงคนไข้ได้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลอีกครั้งผลการตรวจน้ำท่วมปอดจริงๆและยังมีอาการตับอักเสบมากท้องก็บวม ฉันรับฟังข่าวด้วยความเป็นห่วงในอาการมากคุณพ่อคุณแม่เธอก็มารับน้ำมนต์เสกจากฉันให้คนไข้ไปดื่มและเอาผ้าก๊อซชุบน้ำมนต์แปะที่ตับตลอดทุกวันวันละ 2-3 หนฉันอยู่ทางบ้านก็แผ่อานิสงส์ไปให้เจ้ากรรมนายเวรของคนไข้เพื่อให้ปลดปล่อยให้คนไข้ชื่อนี้นามสกุลนี้ให้พ้นจากบ่วงกรรมทุกเช้าหลังสวดมนต์เป็นประจำในที่สุดฉันก็ได้รับข่าวดีมาเรื่อยๆท้องบวมก็ยุบลงวันละ2 นิ้วบ้าง3 เซนบ้างจนแฟบเป็นปกติ ส่วนที่ฉันพอใจมากก็คือตับที่อักเสบและเริ่มโตขึ้นกลับยุบลงเป็นที่อัศจรรย์ของหมอที่ให้การรักษาเป็นอย่างยิ่งอาการหอบก็หายแทบจะไม่มีเหลืออาการเหนื่อยๆอยู่บ้างเพราะปอดยังทำงานได้ไม่เต็มที่ แต่ถ้าลงทำให้ตับเล็กลงได้แล้วให้ถือว่าคนไข้รายนี้จะต้องหายอย่างน้อย 60% ส่วนอีก 40% ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับปอดและการปฏิบัติตัวของคนไข้ว่าจะรักษาการใช้พลังได้มากน้อยแค่ไหนเท่านั้น เธอได้บนตัวบวชถวายกุศลให้เจ้าแม่ไว้ด้วย และฉันเองก็เมตตาเธอมาก จะพยายามช่วยรักษาเธอจนสุดความสามารถทีเดียว ฉันได้รับฟังข่าวดีอีกแล้ว ญาติของคนไข้มารับน้ำมนต์แล้วเล่าให้ฟังว่า คนไข้เป็นมะเร็งที่มดลูก แต่เดิมเป็นมากขนาดเดินไม่ได้ แต่หลังจากมารับน้ำมนต์ไปดื่ม ไม่นานเท่าไหร่ก็เดินได้ ขนาดลงบันไดมาชั้นล่างได้เอง โดยไม่ต้องมีใครช่วย และอาการที่เคยปวดก็ปวดน้อยลงมาก ฉันเองฟังแล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจนัก ที่คนไข้ยังมีอาการปวดอยู่อีก เห็นจะต้องขับเคี่ยวกันต่อไปอีก จนกว่าจะไม่ปวดนั่นแหละ จึงจะแน่ใจได้ว่าหายแน่ โดยฟังจากการตรวจผลเลือดอีกครั้ง หลายเดือนมานี้รู้สึกว่าคนไข้ที่อยู่ในอเมริกาเป็นส่วนใหญ่จะมารับน้ำมนต์บ้าง เจ้าแม่บ้าง ไปรักษาตัว และบูชาเจ้าแม่ไปกราบไหว้อย่างเลื่อมใสศรัทธากันมาก เป็นที่น่าสังเกต บางรายถึงขนาดบินมาโดยตรง ยอมเสียเงินค่าเรือบินเป็นหมื่นๆเพื่อมารับน้ำมนต์ แล้วส่งข่าวมาว่าได้ผลดีเกินความคาดหมาย วันพฤหัสบดีที่ 15 มิถุนายน 2532 น้องสาวได้รับโทรศัพท์ทางไกลมาจากพาร์คเวย์บอกว่าคนไข้คนหนึ่ง เป็น cancer ที่คอ ทานอาหารทางสายยาง ต้องให้ออกซิเจนมาตลอด ได้ส่งคนมารับน้ำมนต์ไปใช้ดื่มทางสายยาง เป็นเวลาประมาณ 1-2 เดือน บัดนี้เลิกเจาะคอแล้ว สายยางก็ถอดออก ออกซิเจนก็ไม่ต้องใช้ หายใจได้เอง ทานอาหารได้เองแล้ว อาการดีขึ้นอย่างแปลกประหลาด นี่โทรศัพท์มาก็เพื่อจะให้คนที่เป็นญาติทางเมืองไทย มาขอน้ำมนต์เพื่อส่งไปให้อีก ได้รับทราบแล้วรู้สึกปลื้มใจมาก ที่สามารถช่วยชีวิตคนให้กลับคืนเข้าสู่สภาพเกือบจะปกติได้ หลังจากต้องทนทรมานมานมนาน ทั้งๆที่คนไข้ก็อยู่ไกลแสนไกล ยังช่วยได้ถึงขนาดนี้ ก็นับว่าคนไข้มีบารมีไม่น้อย จึงรับบารมีและพลังจิตจากฉันได้ จนเห็นผลออกมาอย่างดีเกินคาด เพราะฉะนั้นเรายังมีชีวิตอยู่ มีงานทำ มีข้าวกิน มีเงินพอใช้ มีที่อาศัยอยู่ ควรจะพอใจในชีวิตแล้ว และจงประกอบแต่กรรมดี สิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ดี เราก็จงรีบทำ หาเวลานั่งที่หน้าพระได้สัก5 นาที ทำจิตสงบหรือนโมสัก3จบก็ยังดี สิ่งใดที่เรารู้ว่าเป็นหนทางที่จะนำไปสู่ความชั่วหรือความเดือดร้อน ก็จงหลีกหนี ไม่ก่อศัตรู สร้างมิตร มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เมื่อหมดวันจะเข้านอนก็ท่องพุทโธเรื่อยไปจนกว่าจะหลับ เมื่อตื่นขึ้นมายังมีชีวิตอยู่ ก็จงปฏิบัติตัวแบบเมื่อวาน ผลที่เกิดก็จะเกิดแต่สิ่งที่ดีเป็นลูกโซ่ติดต่อกัน นี่คือการมีชีวิตอยู่บนความไม่ประมาท ส่วนอะไรมันจะเกิด ไม่ว่าจะดีหรือร้าย มันก็จะต้องเกิด ไม่มีเทวดาองค์ไหนมาห้ามได้ แต่ถ้าเราสร้างกุศลผลบุญไว้ เราก็อาจจะขอวอนไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ท่านช่วยให้หนักเป็นเบาได้เท่านั้น ส่วนผู้ที่จะมีโชคมีลาภก็เช่นกัน ถ้าถึงกำหนดที่เราจะได้ ก็ไม่มีใครจะมาหยุดไว้ได้ และถ้าจะกราบวอนไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วย ท่านก็จะช่วยเราให้ได้เร็วขึ้น หรือมากขึ้นเท่านั้นเอง เอาละครับ จบ EP นี้แล้วนะครับ อย่าลืมกลับมาติดตามเนื้อหาได้ใหม่ในครั้งถัดไป ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ สวัสดีครับ